สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝันวันนี้ผมจะพาทำหมูหวานสำหรับกินกับข้าวคลุกกะปิใครที่อยากได้สูตร ทักทายพูดคุยกันมาได้นะครับ ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันเสร็จแล้วเราจะ คั่ว ผักชีอ่า วัตถุดิบเราก็จะมีผักชี คั่วผักชี คั่วผักชีสีหอมใส่ หอมแดงหรือว่าหอมแขกซอยของเรา คั่วไป คั่วไปให้หอมคั่วไปเรื่อยๆคั่วให้หอมแดง ผักชีมีกลิ่นหอม อ่า ส่วน หมูสามชั้นเนี่ยเราจะเอาไปต้มแล้วเอามาหั่นแล้วนะครับหั่นตามชอบที่เราชอบเลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ หมูสามชั้นลงไปอ่า หมูสามชั้นลงไป แล้วเราก็จะเอาไปผัดเหมือนเดิมผัดเหมือนเดิมผัด ผัด ให้เข้ากัน ผัดเหมือนเดิมผัดไปเรื่อยๆอ่า เสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำเปล่าลงไป อ่าใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไป สำหรับหมูหวานเนี่ยเวลาเราทำเราจะต้องตุ๋นนะครับหมูหวานเนี่ยถ้าเราไม่ตุ๋นเนี่ยหมูจะไม่เปื่อยแล้วก็จะไม่อร่อยเพราะว่าเราใช้หมูสามชั้น ใส่ซีอิ๊วขาว หรือว่าซอสแม็กกี้ก็ได้นะครับใส่ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไหนเราจะใช้น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลลงไป เสร็จแล้ว ตบท้ายด้วยซีอิ๊วดำอ่าใส่ซีอิ๊วดำลงไป อ่าใส่ ให้สีเขา มีสีดำนิดนึงเราจะใส่เยอะนะครับอ่าเนี่ย ตอนเนี้ยมันจะดูเหมือนจะไม่ดำแต่เดี๋ยวพอเวลาเราเคี่ยวเวลาผ่านไปเนี่ย เขาจะ มีสีดำเพิ่มขึ้นอ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วว่าจะ สีจะออกมาเป็นยังไง อ่าเนี่ยครับเราพอเคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำเขาก็เริ่มจะแห้งแล้วเห็นไหมน้ำเขาเริ่มจะแห้งแล้ว อีกสักประมาณ สิบนาทีเดี๋ยวเราจะ มาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เขาจะเป็นยังไง อ่าทุกคนนี่เห็นไหมครับ เนี่ย น้ำเขาจะนวดลงแล้วหมูก็เปื่อย เรียบร้อยแล้ว น้ำก็ แห้งลงพอดีแล้ว รสชาติก็โอเคแล้ว อ่า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยใครที่ชอบคลิปนี้ ผมฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องน้องอะตอมด้วยนะครับมาเลยอย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผม ทำลงไปอ่าหวังว่าคลิปที่ผมทำ อ่าไม่ เป็นความรู้มากมายก็ขอให้ทุกคนเข้ามาดูและเข้ามารับชมเพื่อเป็นแนวทางที่จะเอาไปทำสามารถเอาไปทำขายได้ไปทำข้าวคลุกกะปิได้ โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ